นี่เรามาโลตัสนะครับเราจะมาลองสิ่งที่เราเคยซื้อไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วเว้ยรองเท้ายี่ห้อหนึ่งเขาบอกว่ารับประกันไว้ 2 ปี ถ้าขาดหรือลอกหรือพื้นหลุดอะไรคือสามารถเปลี่ยนได้ตื่นเต้นว่ะ 2 ปีแล้วมันจะเคลมให้ใหม่จริงป่าวะไม่เสียตังค์สักบาทด้วย อันนี้คือคู่ใหม่เนาะเบอร์ 44เคลม สรุปพี่เขาบอกเคลมได้ใช่ไหม นี่เรามาโลตัสนะครับเราจะมาลองสิ่งที่เราเคยซื้อไว้เมื่อ 2 ปีที่แล้วเว้ยรองเท้ายี่ห้อหนึ่งเขาบอกว่ารับประกันไว้ 2 ปี ถ้าขาดหรือลอกหรือพื้นหลุดอะไรคือสามารถเปลี่ยนได้แล้วเราอะซื้อมาประมาณ 1 มีนาเดือนที่ 2 ปีที่แล้ว 64 ใช่ แล้วตอนนี้มัน 66 แล้วใกล้จะ1 มีนาแล้วเราก็เลยจะเอารองเท้ามาเคลมไปดูสภาพรองเท้าเรานะใส่แบบว่าเหยียบส้นด้วยนะยับละ2 ปี ขาดตรงนี้นะ ที่จะเอามาเคลม ปึ๊บปึ๊บเท้าลองนิดนึง แต่ว่าถามว่าใส่ได้ไหมมันก็ยังพอใส่ได้นะแต่ประกันมันจะหมดละแต่จะลองเคลมดูนะว่าจะได้ไหม ถึงหน้าร้านแล้วทุกคน ตื่นเต้นว่ะ2 ปีแล้วมันจะเคลมให้ใหม่จริงป่าวะไม่เสียตังค์สักบาทด้วย อันนี้คือคู่ใหม่เนาะเบอร์ 44 เคลม สรุปพี่เขาบอกเคลมได้ใช่ไหม อันนี้คู่เก่าซื้อมาอันนี้1 มีนาซื้อ1 มีนา66อะไรวะเนี่ยอันนี้66 64ซื้อ1 มีนา64ขาดมาเคลมก่อนเดือนสุดท้ายอีก15 วัน เคลมได้นะครับรุ่นนี้ ทนมาก ยี่ห้ออะไรนะครับเคนคาเรนจิ นี่ สรุปแล้วก็คือเคลมได้โอเค ลาก่อนนะครับคู่เก่าไปแล้ว มันได้จริงๆไว้ทุกคนคือ เราซื้อมา400เว้ยแล้วมันพอมันชำรุดหรือมันพังเงี้ยเราก็เลยคืนเป็นตังค์มา400แล้วเราก็เลือกคู่ใหม่ เป็นคู่ละ500เราเพิ่มแต่อีก100แล้วรับประกันอีก2 ปี อีก2 ปีหน้าถ้าพังอีก เคลมอีก <laughs> โคตรคุ้มอะ เท่ากับเพิ่มตังค์100เดียวเอง